เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วันนี้คุณไก่กำลังไข่เลย อากาศร้อนนิดๆ ก็เลยปล่อย ดูคุณไก่กำลังไข่เลยนะคะนี่ มาจังหวะพอดีเลยเนี่ย ไข่กำลังจะออกแล้วเนี่ย เบ่งนะคะ นี่ โอ้ย สุดยอดในการเบ่งค่ะ ถึงพริกถึงขิงเหลือเกิน วันนี้ไข่กี่ฟองคะ 2 4 6 8 ฟอง เอาที่สบายใจนะคะ วันนี้เราปล่อยไก่ออกมานอกกรงเลยค่ะ รีแลกซ์หน่อย มาแดดร้อนๆเอาที่สบายใจ อยากจะไปตรงไหนก็เชิญนะจ๊ะ อ่ะ ไป ตัวนู้นขาเจ็บไม่รู้ไปโดนอะไรมานู่นน่ะ ตามนี้เลยค่ะ